สำหรับใครที่อยากได้อะไรท็อปท็อป Soundcore by Anker ตัวนี้ครับ รุ่น Liberty โฟร์ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันคือตัวท็อปที่ด้านในเนี่ยตัวงานมาค่อนข้างจะพรีเมียมครับ มาแบบ in-ear ทุกคนเรียกว่าเสียงเบสมาตึ๊บใช้งานได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ชั่วโมงครับทุกคน และที่สำคัญเขามีระบบตัดเสียงรบกวนมาแบบ Adaptive Control ครับ คืออะไรทุกคนเวลาเราใส่อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมมีเสียงรบกวนเข้ามาปุ๊บเขาก็จะช่วยตัดให้แต่ถ้าไม่มีเสียงรบกวนเขาก็จะช่วยเปิดให้แบบเราได้ยินเสียงจากภายนอกได้ชัดขึ้น ที่สำคัญตัวไมค์เขาให้มาถึง สี่ ตัวเรียกว่าคุยโทรศัพท์ชัดเจนครับผมบอกเลยว่าไมค์ wireless ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะคุยโทรศัพท์ไม่ชัดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะมาแบบตอบโจทย์อ่ะเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักครับตัวน้ำหนักก็มาไม่เยอะมาแค่ประมาณนี่ ห้าจุดสี่ กรัมเท่านั้นครับเรียกว่าใส่ใช้งานกันสะดวกสบายครับมาพร้อม driver สิบเอ็ด มิลนะครับเรียกว่าเสียงมาค่อนข้างจะตึ๊บเสียงมาค่อนข้างจะดีมีจุกให้เปลี่ยนถึง สาม ขนาดครับไม่ว่าจะเป็นหูเล็กหูกลางหูใหญ่ก็สามารถใส่ได้บลูทูธมาแบบ ห้าจุดสี่ เรียกว่า Latency ต่ำรับประกันให้อีก สิบแปด เดือนครับสำหรับเจ้าแบรนด์นี้ใครอยากได้ใครอยากมีใครอยากตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์พิกัดวาร์ปให้บริเวณด้านล่างรีบๆไปกดสั่งซื้อก่อนของก็จะหมดเด้อ